สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับผมนึกเทรดเดอร์โฮมอีกครั้งนะครับ ในหัวข้อเรื่องแนวคิดและแผนการเทรดประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือแผนการเทรดของผมเอง ไม่ใช่คำแนะนำเพื่อการเข้าเทรด มันคือ case study สำหรับนักเรียน iforex ทุกๆ รูปที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อจากนี้เป็นกราฟใน Time Frame Day หลักสำคัญที่ผมใช้ในการวางแผนคือ Trend Level แล้วก็ Signal ซึ่งได้สอนไว้อย่างละเอียดในคอร์ส iforex สาม แล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ เรามาดูคู่แรกนะครับ คู่ Gold นะครับ ผมก็ยังมองว่าราคาน่าจะลงมาทดสอบบริเวณโซนสีส้มนี้นะครับ หรือว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ หลังจากนั้นก็ปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ยังเป็นมุมมองเดิมอยู่นะครับ คู่ถัดมาครับ จี เจ ครับ จี เจ ยังมองเป็น range market นะครับ direction ที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือ อาจจะปรับตัวลงมาถึงตรงนี้แหละครับ หรืออาจจะเด้งขึ้นไปทดสอบด้านบน อันนี้เดี๋ยวรอให้ตลาดเฉลยอีกทีนะครับ ยังไม่ชัดเจนนัก เอ ยู นะครับ ยังมองเป็น uptrend ครับ ราคาจะปรับตัวลงมาทดสอบโซนสีแดง หรือว่าปรับตัวลงมาถึงประมาณเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เส้นกลางนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปทดสอบเส้นสีแดงด้านบนอีกครั้งหนึ่ง อี ยู ยังมองเป็น uptrend อยู่นะครับ ราคาน่าจะปรับตัวลงมาทดสอบโซนสีส้มนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น สำหรับ จี ยู ครับ ยังมองเป็น uptrend ครับ แต่ว่ามีแท่งสีดำแท่งใหญ่ๆเนี่ย ราคาจะปรับตัวลงมาทดสอบถึงโซนด้านล่างนี้ครับ โซนสีส้ม หรือว่าเป็น lower band แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ยู เจ ยังมองเป็น range market เหมือนเดิมนะครับ ราคาน่าจะปรับตัวลงมาถึงโซนสีส้มด้านล่าง แล้วก็ปรับตัวขึ้น หรืออาจจะปรับตัวขึ้นไปทดสอบเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วก็ปรับตัวลงมาที่โซนสีส้มนะครับ หลังจากนั้นก็ปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรารอดูให้ตลาดเฉลยดูอีกทีหนึ่งนะครับ เอ็น ยู ครับ ยังมองเป็น uptrend เหมือนเดิมครับ ราคาน่าจะปรับตัวลงมาทดสอบโซนสีส้มนะครับ แล้วก็ปรับตัวทะลุเส้นสีแดงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง อี เจ ยังมองเหมือนเดิมครับ ยังคงเป็น uptrend อยู่นะครับ ราคาน่าจะปรับตัวลงมาทดสอบเส้น lower band หรือไม่ก็ปรับตัวลงมาทดสอบถึงโซนสีส้มด้านล่างครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปทดสอบเส้นปะสีแดงด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ ครับ ยังมองเป็นเทรนขาลงเหมือนเดิม ราคาขึ้นมาทดสอบถึง upper band แล้วนะครับ อาจจะปรับตัวลงมาทดสอบโซนสีส้มโดยตรงเลย หรืออาจจะขึ้นไปจนถึงเส้นประด้านบนนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมาที่โซนสีส้มอีกครั้งหนึ่ง คู่สุดท้ายครับ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมาทดสอบ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เส้นกลางแล้วนะครับ แต่ว่าแท่งก็ยังดูตันๆอยู่ เป็นไปได้ว่าราคาจะขึ้นมาทดสอบถึงโซนสีส้มด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมาทดสอบเส้นสีแดงด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าเปิดมาวันจันทร์หรือวันอังคารมีแท่งกลับตัวก็อาจจะลงมาทดสอบเส้นสีแดงด้านล่างโดยตรงเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับแผนการเทรดประจำสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นมุมมองแล้วก็แผนการเทรดสำหรับสัปดาห์ถัดไปของผมเอง ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการ R ratio ที่สูงขึ้น และมีเวลาที่จะบริหารจัดการการเทรดได้เยอะ เพื่อนๆสามารถเข้าเทรดโดยใช้หลักการที่ผมบอกไปทั้งหมดเนี่ย โดยซูมเข้าไปเทรดในที่ time frame สี่ ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆถนัดเลย หรือจะใช้เทคนิคที่ผมสอนไปในบทเรียนก็ได้เช่นกัน สำหรับเพื่อนๆในเพจนะครับ น่าจะได้แนวทางการเทรดไม่มากก็น้อย อย่าลืมนะครับ หลักการเทรดที่ผมใช้คือ Trend Level แล้วก็ Signal เพื่อนๆ iForex สงสัยตรงจุดไหนเนี่ย สอบถามได้ในกลุ่มเลยนะครับ หรือจะ inbox มาหาผมโดยตรงที่ Account เฉพาะของ iForex เลยก็ได้เช่นกัน สำคัญคือการเข้าเทรดตามแผนที่วางไว้ เทรดแบบสบายๆในแบบที่เพื่อนๆถนัด เมื่อองค์ประกอบในระบบครบถ้วนก็เข้าเทรด เทรดในสิ่งที่เห็น ไม่ใช่เทรดในสิ่งที่คาดหวังนะครับ พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ